สวัสดีครับผม ช่วงที่ผ่านมาถ้าใครไถโซเชียลบ่อยๆ น่าจะเจอเรื่องนี้กันนะครับ ดราม่านมวัว ที่ทำเอาหลายคนงงไปเลย ตกลงว่านมที่เราดื่มๆกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเป็นอย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กันค่ะ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่า ไอ้ดราม่านมวัวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนกันอยู่เนี่ย ข้อเท็จจริงมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แยกให้ออกเลยนะครับ ว่าอันไหนเรื่องจริง อันไหนแค่เรื่องที่เข้าใจผิดกันไปเอง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ มันเริ่มมาจากวิดีโอไวรัลตัวหนึ่งที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนมวัวในบ้านเรา แล้วก็โอ้โห จุดประเด็นให้คนถกเถียงกันสนั่นเลย จนร้อนถึงขั้นที่ผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านต้องออกมาเบรก ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกันเลยทีเดียวครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าจะทำให้หลายคนใจคอไม่ดีที่สุดก็คือข้อกล่าวหาที่ว่านมส่วนใหญ่ในประเทศไทย มันไม่ใช่นมวัวแท้ๆครับ ในคลิปเนี่ยเขาพูดชัดเจนเลยนะครับว่า นมในไทยส่วนมากไม่ใช่นมแท้ มันคือนมผง พอเจอคำนี้เข้าไปคำถามมันก็ผุดขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับว่า อ้าว แล้วนมที่เราดื่มๆกันอยู่ทุกวันล่ะ มันคืออะไรกันแน่ โอเค เรามาดูความจริงกันดีกว่าครับ นมหลาย ๆ ยี่ห้อเลยที่เราคุ้นกันดี อย่างนมจิตรดา หนองโพ หรือไทยเดนมาร์กเนี่ยนะครับ เขาก็เขียนแปะไว้ชัด ๆ เลยว่า นมโคสดแท้100%ส่วนไอ้ที่ทำจากนมผงที่เขาเรียกกันว่า นมคืนรูปเนี่ย ถามว่ามันแย่ไหม ไม่เลยครับ มันเป็นวิธีที่ถูกกฎหมายนะ ช่วยให้เก็บรักษาง่าย ขนส่งสะดวก และที่สำคัญที่สุดเลยคือ คุณค่าทางอาหารแทบจะเหมือนกับนมสดเป๊ะๆเลยครับผม มาต่อกันที่ประเด็นที่ 2 เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดล้วนๆเลย เกี่ยวกับปฏิกิริยาของร่างกายเราต่อนม ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยมันแตกต่างกันคนละขั้วเลยครับ ในวิดีโอต้นเรื่องเนี่ยนะครับเขามีการเล่าประสบการณ์ส่วนตัวว่า มีผื่นขึ้นแขนมาตลอดไม่รู้มาก่อนว่าเป็นภาวะย่อยแลคโตสบกพร่อง ซึ่งตรงนี้ล่ะครับคือการเชื่อมโยงอาการทางผิวหนัง เข้ากับภาวะนี้แบบที่ไม่ถูกต้องเลย เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับคำว่า lactose intolerance หรือภาวะย่อยแลคโตสบกพร่องเนี่ย มันเป็นปัญหาของระบบย่อยอาหารเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าระบบย่อยอาหาร คือร่างกายเรามันย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมไม่ได้ ก็เลยทำให้ท้องอืด มีแก๊สปวดท้อง มันไม่ใช่อาการแพ้นะครับ ในขณะที่การแพ้นมหรือ milk allergy อันนี้แหละครับ คือปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันของเราที่มันไปต่อต้านโปรตีนในนม ซึ่งอาการเนี่ยมันจะคนละแบบเลย อาจจะรุนแรงได้ด้วยตั้งแต่ลมพิษ ผื่นคัน ตัวบวม ไปจนถึงขั้นหายใจลำบากเลยครับ สรุปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามีผื่นขึ้น คันๆ อันนั้นนะครับ คืออาการคลาสสิกของการแพ้นมเลย ซึ่งมันเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน แต่ถ้าอาการมันมาทางท้องไส้ ท้องอืด ท้องเฟ้อ นั่นแหละครับ คือภาวะย่อยแลคโตสบกพร่อง ซึ่งเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร เห็นไหมครับ คนละเรื่องกันเลย เอาละครับ นอกจากสองเรื่องใหญ่ ๆ ที่ว่ามา มันยังมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับนมอีกเพียบเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันแบบเร็วๆเลยนะฮะ มีความเชื่อหนึ่งที่บอกว่า นมวัวเนี่ยมันเสียง่ายมาก คือรีดออกมาปุ๊บแป๊บเดียวก็บูดแล้ว จริงหรอ ความจริงก็คือ น้ำนมดิบจะเริ่มเสียในหลักชั่วโมงครับ ไม่ใช่หลักนาที แล้วในอุตสาหกรรมเขาก็มีมาตรฐานอยู่แล้ว คือน้ำนมจะถูกทำให้เย็นลง ต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียสภายใน 2 ชั่วโมง ซึ่งวิธีนี้เนี่ยช่วยให้เก็บไว้ได้นานถึง 7-10 วันเลยนะครับ ก่อนที่จะเอาไปผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อต่อไป อีกหนึ่งความเชื่อนะครับที่บอกว่าถ้าอยากดื่มนมแท้แบบที่ไม่ใช่นมผงนะ จะต้องไปซื้อนมประเภทที่เขียนว่า grass-fed เท่านั้น จริงหรือเปล่า ประเด็นนี้ต้องทำความเข้าใจกันใหม่เลยนะครับคำว่า grass-fed เนี่ยมันหมายถึงอาหารที่วัวกิน คือวัวกินหญ้า มันไม่ได้เกี่ยวเลยว่านมที่ออกมาจะเป็นนมสด หรือนมผง นมวัวทั่วไปหลายยี่ห้อเลยครับ ที่ไม่ได้เขียนว่า grass-fed แต่ก็เป็นนมโคสด 100%เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อ่านฉลากส่วนประกอบครับ ไม่ใช่คำโฆษณาทางการตลาด มาถึงเรื่องที่หลายคนกลัว แล้วก็เป็นที่กังวลกันมานานมาก นั่นก็คือเรื่องฮอร์โมน แล้วก็ยาปฏิชีวนะในนมครับ ความจริงก็คืออย่างนี้นะครับ ฮอร์โมนในนมวัวเนี่ย มันเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติของวัวเอง ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร ส่วนไอ้เรื่องฮอร์โมนเร่งโต อันนี้เป็นความเชื่อเก่ามากๆ ที่เขาพิสูจน์กันไปนานแล้วว่าไม่จริงครับ เช่นเดียวกับเรื่องยาปฏิชีวนะ ที่มีการควบคุมแล้วก็ตรวจสอบเข้มงวดมากๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามันปลอดภัยสำหรับเราๆท่านๆที่ดื่มกันนี่แหละครับ ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันหน่อยดีไหมครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยดราม่าครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่นมวัวนะ แต่มันคือเรื่องของข้อมูลสุขภาพที่ไม่ถูกต้อง หรือ misinformation ครับ มีประโยคนึงจากผู้เชี่ยวชาญที่ผมว่าน่าคิดมากๆเลย เขาตั้งคำถามว่า นมวัวยังขนาดนี้ แล้วอาหารอย่างอื่นล่ะ โอ้โห มันจี้ใจดำเลยนะครับ คือมันแสดงให้เห็นเลยว่า ข้อมูลที่ผิดๆแค่เรื่องเดียวเนี่ย สามารถสร้างความกลัว สร้างความไม่ไว้วางใจต่อระบบอาหารทั้งหมดได้เลย แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากข้อมูลผิดๆพวกนี้ได้ยังไง ง่ายๆเลยครับ เช็คก่อนเชื่อ 1. คนที่พูดเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริง ๆ หรือเปล่า 2. เขามีงานวิจัยอ้างอิงไหม หรือพูดลอยๆ ตามความรู้สึก 3. ใช้เซนส์ของเราเลยครับ เรื่องที่ฟังดูมันสุดโต่ง มันดีเวอร์ หรือมันแย่เวอร์เกินจริงหรือเปล่า และสุดท้าย ถ้าไม่แน่ใจ ลองเช็คกับข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐที่เชื่อถือได้ดูครับ ชัวร์ที่สุด โอเค กลับมาที่เรื่องนมกันอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะสรุปข้อมูลที่มันสมดุลตามหลักวิทยาศาสตร์จริง ๆ ว่าสุดท้ายแล้ว เราควรมองเรื่องนมวัวยังไงกันแน่ คือนมวัวก็เหมือนกับอาหารทุกอย่างบนโลกนี่แหละครับ มีทั้งข้อดีแล้วก็มีข้อที่ต้องพิจารณา จากงานวิจัยเนี่ยเขาก็พบว่ามันอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง มะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ในทางกลับกันก็อาจจะไปกระตุ้นสิวในบางคนได้ หรือเป็นสารก่อภูมิแพ้สำหรับคนแพ้นม แล้วก็อาจจะนะครับ มีความเชื่อมโยงเล็กๆ กับความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากที่เพิ่มขึ้น ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันแล้วแต่คนเลยครับ แต่ละคนไม่เหมือนกัน และอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากๆ ต้องย้ำกันไว้ตรงนี้เลยก็คือ นมจากพืชไม่สามารถทดแทนนมวัวได้โดยตรงนะครับ ในเชิงโภชนาการ โดยเฉพาะเรื่องคุณภาพของโปรตีน คือโปรตีนจากนมวัวเนี่ยมันมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนกว่าครับ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ข้อหนึ่งนะครับว่า ครั้งต่อไปที่ได้เห็นข้อมูลสุขภาพอะไรก็ตาม เราจะหยุดแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนค่อยเชื่อหรือไม่ นี่อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากดราม่าเรื่องนมในครั้งนี้ก็ได้ครับ